หวีปลอมกำลังระบาดนะครับหวีปลอมกำลังระบาดช่างตัดผมก็ควรระวังกันด้วยนะครับหลายท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะหวีนี่มีของปลอมด้วยเหรอนะครับก็ไม่น่าจะแปลกนะครับขนาดอาหารการกินของเราก็ยังมีของปลอมนะครับแล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่จะเขาทำไม่ดีนะครับก็ระวังกันนะครับดูว่าอันไหนที่จะใช้จริงผมไม่บอกแล้วกันว่าอันไหนจริงไหนปลอมแต่ว่า คุณภาพดีต้องเป็นแบบนี้บิดและงอได้แบบนี้พอเรามาเล็งดูมันก็ตรงสวย ถึงแม้ว่าจะหักแบบนี้ก็ไม่หักพอปล่อยมันก็ไม่งอนะครับก็คือว่า ไม่ต้องบอกว่าเป็นของปลอมของจริงแล้วกันนะครับเอามาแนบแบบนี้ก็ไม่ปักนะครับเวลาเราตัดลูกค้านะครับก็เอาเป็นว่าใช้งานดีแล้วกันนะครับก็คนละเกรดแล้วก็แล้วกันไม่อยากจะบอกว่าเป็นอันไหนปลอมอันไหนก็ระวังกันด้วย ถ้าหวีใหญ่ถ้าหักแบบนี้ถ้างอแบบนี้ถ้าหักกลางแปะนี่ก็ให้สังเกตได้เลยว่า ไม่อยากจะพูดว่าเป็นของปลอมให้คิดว่า ของเกรดไม่ดีแล้วกันนะครับก็ระวังกันด้วยนะในช่างตัดผมก็อาจจะเจอใน ช่างตัดผมมืออาชีพหรือช่างเก่าแล้วก็ไม่มีปัญหาสังเกตได้ แต่ถ้าช่างใหม่ก็อาจจะโดนไปตามกัน ข้อสังเกตหวีใหญ่ถ้าหัก ถ้างอแล้วหักก็น่าจะเกรดไม่ดีก็แล้วกันนะ คุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วได้ข้อดีหรือข้อเสียยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่าจะมีการรีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมมาเรื่อยๆเลยเจอกันคลิปหน้าครับ